สวัสดีครับ สามสองโกรับซื้อทองเงินนากนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับ กับหลายคำถามที่ส่งเข้ามานะครับ ว่าเข็มขัดนาคตอก สี่สิบ แล้วมันมีเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ จริงไหมนะครับ ที่ตั้งอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ทั้งหมดประมาณ เจ็ด เส้นที่ผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง ทุกทุกเส้นในนี้นะครับ จะตอก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมด ด้านหลังหัวเข็มขัดเนี่ยจะมี สี่สิบ ตอกไว้ที่ทุกข้อเข็มขัดนะครับ สี่สิบ สี่สิบ หมดเลย แต่แต่ละเส้นจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น วิธีการตรวจเช็คนะครับ ก็จะตรวจเช็คได้ง่ายๆนะครับ ดูที่ การตอกนะครับ ลวดลายนะครับ จะต้อง ละเมียดละไม ถ้าเป็นเข็มขัดนาคที่เป็นของแท้นะครับ วิธีการตรวจเช็คก็มีเยอะมากนะครับ ตั้งแต่การใช้หินเช็ค ใช้เครื่องเช็ค การหยดกรดไนตริกนะครับ ถ้าใครที่มีเข็มขัดลักษณะแบบเนี้ย แล้วใช้กรดไนตริกเช็คนะครับ แล้วมันขึ้นเดือดเป็นเขียวเนี่ย อันเนี้ยเป็นทองแดงแน่นอนไม่ใช่นาคนะครับ ส่วนอยากจะเช็คเปอร์เซ็นต์ก็มาเข้าเครื่องเช็ค เส้นที่อยู่ตรงเนี้ยตอก สี่สิบ ทุกเส้น แต่แต่ละเส้นมีเปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่นเส้นนี้ใกล้เคียงมากจะอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เข้าเครื่องเช็คแล้วนะครับ เส้นนี้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ น้อยที่สุดที่อยู่ในนี้คือเส้นนี้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังตอก สี่สิบ เหมือนกันนะครับ จะมีตัวเลข สี่สิบ ตอกอยู่ สังเกตนะครับ เพราะฉะนั้นเข็มขัดนาคเนี่ยมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ที่ผมเจอนะครับ ตั้งแต่มีตั้งแต่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง สี่สิบ แต่การที่จะเป็น สี่สิบ เป๊ะๆเนี่ย ค่อนข้างจะเจอกันน้อยมากนะครับ สำหรับใครที่ต้องการตรวจเช็คเข็มขัดนาคมีหรืออยากจะขายนะครับ สามารถมาที่หน้าร้านหรือส่งภาพเบื้องต้นมาให้ผมดูเพื่อประเมินก่อนได้นะครับ แต่ที่ร้านก็จะทำการซื้อโดยการเข้าเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่หัวกลางท้าย สาม จุดนะครับ แล้วก็เอาค่าเปอร์เซ็นต์มาเอเวอเรสต์แล้วก็รับซื้อตามราคาทองณปัจจุบันนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ